สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์โรงเรียนเทพอักษร วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การใช้และการบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในเรื่องที่ 2 วิธีดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย เมื่อใช้ไประยะหนึ่งอาจเกิดการชำรุดหรือเสียหายได้ ซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุ แล้ววันนี้นะคะเราจะมารู้จักวิธีการดูแลรักษาให้ใช้อย่างไรจึงจะใช้ได้นานกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่จะไปต่อกันในเรื่องที่2นะคะ เรามาทบทวนความรู้คาบที่แล้วกันก่อน สาเหตุที่ทำให้อุปกรณ์เสียหายมีอะไรบ้างนะ นักเรียนจำได้ไหมคะ เราจะมาทบทวนกันอย่างเร็วเลยนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา 1. ไม่เปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์บ่อยๆ ถ้าปิดให้เลือกชัตดาวน์ทุกครั้ง 2. ไม่ติดตั้งไว้ในที่ที่อุณหภูมิสูง 3. ติดตั้งในห้องที่ไม่มีฝุ่นระบายความร้อนได้ 4. ไม่รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มขณะใช้ 5. ทำความสะอาดมือก่อนใช้ทุกครั้ง 6. ไม่เขียนขูดขีดนะคะ อุปกรณ์ 7. ใช้ผ้านุ่มๆทำความสะอาด 8. ไม่วางอุปกรณ์ไว้ใกล้สนามแม่เหล็กสูงๆนะคะ เมื่อเรารู้ถึงสาเหตุนะคะ ที่จะทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์เทคโนโลยีสั้นลงแล้ว เราควรทำอย่างไรคะนักเรียน ใช่ ถูกต้องค่ะ ไม่ควรปฏิบัตินะคะ หลังจากที่เราทบทวนความรู้กันแล้วนะคะ มาทำแบบทดสอบกันหน่อยดีกว่าค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ หน้า 121 ให้นักเรียนเลือกอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เสียหายมาวิเคราะห์สาเหตุ ผลที่เกิดขึ้น และแนวทางการแก้ปัญหาลงบนแผนภาพความคิดกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะคะ 1. เครื่องคอมพิวเตอร์ 2. โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ กล้องดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ ปัญหาอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เสียหายที่ใกล้ตัวคุณครูที่สุดนะคะ ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ นักเรียนสามารถเลือกนะคะ ได้หลายหัวข้อไม่ต้องทำตามแบบที่คุณครูทำก็ได้นะคะ ปัญหาที่พบของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่เสียหายนะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ จากปัญหาคืออะไรคะนักเรียน ก็คือขาดการติดต่อสื่อสาร เมื่อโทรศัพท์เคลื่อนที่พังนะคะ นักเรียนก็จะไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้นะคะ ทีนี้เรามาดูสาเหตุนะคะ สาเหตุที่ทำให้โทรศัพท์เคลื่อนที่เสียหายได้แก่อะไรบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย มีฝุ่นผง น้ำนะคะ ความร้อนนะคะ สนามแม่เหล็ก ฝุ่นผงนะคะ นักเรียน เมื่อฝุ่นผงเนี่ยเข้าไปในตัวโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะ ต่อพวกแผงวงจรนะ น้ำก็เหมือนกัน ก็จะทำให้เกิดสนิมนะคะ เกิดคราบนะคะ ความร้อนก็เหมือนกัน ทำให้เกิดความเสียหายต่อแผงวงจรเหมือนกัน สนามแม่เหล็กด้วยนะคะ ซึ่งสาเหตุพวกนี้ก็จะทำให้อุปกรณ์เราเสียหาย ทีนี้นะคะ เรามาดูแนวทางการแก้ปัญหา จะต้องแก้ปัญหาอย่างไรคะนักเรียน เก็บอุปกรณ์ไว้ในที่ปลอดภัย แล้วก็ทำความสะอาดก่อน แล้วก็หลังใช้ทุกครั้งนะคะ ไม่ให้มีคราบฝุ่นผงหรือว่าน้ำนะคะ มาเกาะแล้วก็ทำให้โทรศัพท์เคลื่อนที่เราเสียหายนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่าเหตุใดความชื้นทำให้อุปกรณ์เทคโนโลยีเกิดความเสียหายได้ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าความชื้นเนี่ยส่งผลให้อุปกรณ์ชนิดนั้นๆเสียหายได้อย่างไรคะ ตอบพร้อมกันค่ะ เพราะว่าความชื้นนะคะจะทำให้แผงวงจรเป็นยังไงคะ เกิดการลัดวงจรหรือว่าเกิดสนิมนะคะ จึงทำให้อุปกรณ์เทคโนโลยีชิ้นนั้นๆเสียหายนะคะ มาต่อกันที่กิจกรรมที่ 5 นะคะ หากนักเรียนต้องการนำเสนอรายงานเรื่องดอกไม้ในโรงเรียน นักเรียนจะนำอุปกรณ์ใดมาใช้งานบ้าง และเลือกอุปกรณ์ชนิดนั้นเพราะอะไร โดยวาดภาพอุปกรณ์ที่เลือกใช้ลงในช่องว่างนะคะ ให้ถูกต้อง นักเรียนดูแบบฝึกหัดพร้อมกันนะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 122 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะ คุณครูนะคะจะใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นแหละ ถ่ายภาพดอกไม้นะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังเจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะประมวลผลจัดเรียงข้อมูลนะคะ แล้วก็ส่งต่อออกไปยังเครื่องพิมพ์นะคะ เพื่อปริ้นออกมาเป็น รูปเล่มแล้วก็รายงานนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ข้อมูลของคุณครูนะคะ ที่คุณครูใช้อุปกรณ์ในการนำเสนอนะคะ เพราะเหตุใดจึงเลือกอุปกรณ์ชนิดนี้คะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เลือกนะคะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะ มีความถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเราใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคำตอบของนักเรียนหรือว่าภาพวาดของนักเรียนนะคะ อาจจะมีความหลากหลายแตกต่างกันไป ซึ่งนักเรียนสามารถนะคะวาดรูประบายสี ทำได้ตามอุปกรณ์เทคโนโลยีชนิดนั้นๆที่นักเรียนเลือกใช้ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่วิธีดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันนะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์มีวิธีดูแลรักษาอย่างไรไปชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดที่ 1 นะคะ เคสหรือว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยด้านหน้าจะมีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ส่วนด้านหลังจะมีช่องสำหรับเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมาย การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ 1. ใช้ผ้านุ่มๆหรือไม้ขนไก่ปัดฝุ่นเช็ดทำความสะอาด 2. คลุมผ้าหรือพลาสติกทุกครั้งหลังทำความสะอาด แล้วก็สุดท้ายนะคะ 3. ห้ามนำสิ่งของต่างๆใส่เข้าไปในช่องของตัวเคสค่ะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดที่ 2 นะคะ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเป็นอุปกรณ์สำหรับรับข้อมูลประเภทข้อความ ตัวเลข สัญลักษณ์ และอักขระต่างๆ ประกอบด้วยปุ่มกดจำนวนมาก การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ผ้านุ่มๆ หรือแปรงขนอ่อนปัดฝุ่น 2. คลุมผ้าหรือพลาสติกเพื่อป้องกันฝุ่น 3. ห้ามใช้ผ้าเปียกหรือของเหลวทำความสะอาดนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ เมาส์ เป็นอุปกรณ์รับเข้าข้อมูล มีปุ่ม 2 ปุ่มอยู่ทางด้านบนทางซ้ายและขวานะคะ เพื่อใช้สำหรับคลิก การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ใช้แผ่นรองเมาส์ทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นที่พื้นผิว 2. ขณะใช้งานควรกดเมาส์เพียงเบาๆนะคะ 3. ใช้ผ้านุ่มๆเช็ดหลังใช้งานทุกครั้งค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ จอภาพ เป็นอุปกรณ์แสดงข้อมูลมีหลายขนาด การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ไม่สัมผัสจอภาพโดยตรง เพราะอาจเป็นรอยนิ้วมือ 2. ใช้ไม้ขนไก่ปัดฝุ่นจอภาพเบาๆ หรือใช้ผ้าแห้งเนื้อนุ่มเช็ดทำความสะอาด 3. ใช้พลาสติกหรือผ้าคลุมจอภาพทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานนะคะ มาต่อกันที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดที่ 5 นะคะ ลำโพงนะคะ ลำโพงเป็นอุปกรณ์ส่งออกที่ทำให้เราได้ยินเสียงจากเครื่องคอมพิวเตอร์ การดูแลรักษาทำได้ดังนี้ 1. ปัดฝุ่นทำความสะอาดด้วยไม้ขนไก่ แปรงขนอ่อน หรือใช้ผ้าแห้งเนื้อนุ่มเช็ด 2. ห้ามใช้ผ้าเปียกเช็ด เพราะอะไรคะ เพราะว่าของเหลวเนี่ยอาจทำให้ไฟฟ้าดูดได้ ต่อมานะคะก็คือเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับส่งออกข้อมูลเอกสารที่มีได้ทั้งภาพและตัวอักษรนะคะ โดยพิมพ์ลงบนกระดาษการดูแลรักษาทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ใช้ไม้กวาดขนไก่หรือแปรงขนอ่อนนะคะ ปัดฝุ่นเบาๆ หรือใช้ผ้าแห้งเช็ดนะคะ 2. ห้ามใช้ผ้าเปียกเช็ด เพราะของเหลวอาจทำให้ไฟฟ้าดูดได้นะคะ 3. คลุมพลาสติกหรือผ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานนะคะ เมื่อเรารู้จักดูแลอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆให้ถูกต้อง ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่าไฟ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเมื่อมีอุปกรณ์ชำรุด หรือว่าต้องซ่อมแซมได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 2 นะคะ ข้อที่ 1 หน้า 126 ค่ะ ให้นักเรียนวาดอุปกรณ์เทคโนโลยีลงในช่องว่าง และก็ตอบคำถามด้านล่างด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะในหน้าถัดไป ต่อมาเป็นตัวอย่างนะคะนักเรียน ในที่นี้คุณครูจะวาดรูปเครื่องพิมพ์นะคะ เมื่อเราวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยให้เราระบายสีนะคะให้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะให้ตอบคำถามนะคะ ด้านล่างให้ถูกต้องนะคะ ชื่ออุปกรณ์คืออะไรคะ เครื่องพิมพ์นะคะ ประโยคของมันคืออะไรล่ะ พิมพ์เอกสารเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็ผลงานต่างๆนะคะ ต่อมาขั้นตอนการใช้งานนะคะ ใช้งานโดยคอมพิวเตอร์สั่งการให้เครื่องพิมพ์พิมพ์เอกสารออกมาในรูปแบบของกระดาษนะคะ ต่อมาขั้นตอนการดูแลรักษานะคะทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อไม่ให้ฝุ่นผงเข้าไปยังตัวเครื่องโดยใช้แปรงขนอ่อนปัดฝุ่นเบาๆนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนวาดรูปแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ไม่ต้องทำตามคุณครูนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดใดก็ได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย